สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงหน้าเขางูแล้วครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปตามนกบนเขาครับ ตอนนี้ กำลังจะขี่รถขึ้นเขานะครับ นะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับยูทูบเบอร์นะครับเอาหัวมาแวว ไปตัดต่อยัง นี่ครับกำลังจะขึ้นเขาโอ้เจ้าก็พอดี นี่ครับกำลังจะขึ้นเขาครับไอจุดจบไอตรง
จ้าจับดี
ที่ชมวิวเขางูครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ นี่ครับ
บอกใคร
นี่ครับ
เอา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 
นี่แหละครับ ไม่มีมาเลยครับ พวกเรามาแล้วครับ เดี๋ยวจอดรถหามุมจอดรถเฟี้ยวๆครับ บรรยากาศตอนกลางคืนตีห้า ยี่สิบ นี่ครับ ทีมงาน รถบุรีครับเมืองลิงใช่ไหมน้องพี่มุ้ยนะเมืองลิงมาแล้วครับ เราจะมาตามนกกันนะครับ วันนี้ ทีมงานเข้ามาแล้วครับเนี่ย ตาแชมป์ตาแชมป์ นี่ครับพอมาถึงแล้วก็นกลงนะครับ มอไซค์พร้อมทุกอย่างพร้อม เดี๋ยววางแผนกันครับ